สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำส่วนเสริมของ NVDA ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะนำเอาตัวส่วนเสริมที่ชื่อว่า Favorites Folder นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วก็ติดตั้งใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็จะทำให้การเข้าถึงโฟลเดอร์ต่างๆ หรือไฟล์ต่างๆที่อยู่ใน Drive หรือว่าอยู่ในโฟลเดอร์อยู่ใน Directory แบบลึกๆนะครับได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวคุณสมบัติเด่นๆ ก็คือเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ หรือสร้างโฟลเดอร์ที่มันอยู่ใน Directory ที่มันลึกๆ มาใช้แล้วดึงมาใช้ได้อย่างรวดเร็วอย่างดึงมาใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ก็ทำให้เราอาจจะทำงานได้คล่องขึ้นนะครับ โอเคนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆก็เปิด NVDA ขึ้นมาแล้วก็ใช้ NVDA เมนูนะครับ
NVDA menu.
นะครับ NVDA N นะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรหรือว่ากดคีย์มาที่ Tool ครับ
Preference Tools Scan Tools submenu T.
นะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลูกศรขวา ถ้าใครกดตัว shortcut นะครับ มันจะเปิดตัว submenu ให้อัตโนมัติ ถ้าใครเลื่อนลูกศรลงมา เราจะต้องเลื่อนลูกศรขวาเพื่อเปิด submenu นะครับ
View log L.
เลื่อนลูกศรขวา แล้วก็หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงครับ
Speech viewer, Braille viewer, Add-on store, A.
ตรงนี้นะครับ Add-on Store นะครับ Enter ไปเลย
Add-on store, installed add-ons, all, dialog access A.
ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งใช้นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เตือนนะครับว่าให้มันโชว์หน้าแนะนำตลอดเวลาเปิดNVDA Add-on Store ไหมก็ถ้าใครไม่อยากให้โชว์ก็ติ๊กออกนะครับ โอเคนะครับ เราพอทุกคนเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วให้ Shift Tab ขึ้นไปครับ
Search enables channel combo tab control installed add-ons tab select.
ตรงนี้เราอยู่ที่ Install Add-on Tab นะครับ แล้วเลื่อนลูกศรขวา
Updatable add-ons, available add-ons tab selected.
นะครับ มาที่ Available Add-on นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมา
Channel, including compatible add-ons checkbox not checked alt plus, I, search, ed, available add-ons, list alt plus, A.
นะครับ หลังจาก Search นะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปตั้งค่ามันนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะตั้งค่ามาตรฐานแล้วนะครับ ถัดจาก Search นะครับ ตรงเมนู
Access 8 math, status, enabled,
ตัวนี้ครับ
search, available add-ons, list.
นะครับ ตรง Available Add-on List ตัวนี้นะครับ
Search available add-ons. List Alt plus A. Access 8 math. Status.
นะครับ
Enabled. Available version 4 1.
หรือเราจะใช้ Alt A เลยก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราแท็บสำรวจดูนะครับสำหรับการใช้งานอย่างละเอียดแล้วก็ความหมายต่างๆเนี่ยผมแนะนำไว้ใน episode ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เข้าไปดูเรื่องของการสำรวจแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องของความหมายการใช้งาน NVDA Add-on Store นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกด F เลย
F. Favorite folders. Register favorite folders. Status.
นะครับ มันก็จะเป็น favorite folder ให้เพื่อนๆ enter นะครับ หรือกด application ก็ได้
Context menu.
นะครับ มันก็จะเปิด context menu ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่ install นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ของผม install เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันไม่มี install ให้
Disable. Community reviews. V. Disable. Homepage. Live. Source. Community. Disable. D.
นะครับ มันก็มีแค่นี้ครับ มันไม่มีของใครที่ยังไม่ได้ติดตั้ง มันจะขึ้นมาให้ install เพื่อนๆ ก็เลื่อนไปที่ install แล้วก็ enter นะครับ โอเค ผม escape ออกไปนะ
Add-ons.
หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆแท็บไปที่โอเค
Description.
แท็บไปที่ close ครับ
Actions. Other D. Install. Close button.
ตรงนี้นะครับ
Desktop.
แล้วมันจะถามให้ restart นะครับ ถามให้ restart โปรแกรม NVDA 1 รอบ ก็ตอบ restart ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คำสั่งคีย์ลัดพื้นฐานมันนะครับ จะมาพร้อมกับ Windows นะครับ ให้เรากด Windows Backspace Windows Backspace Backspace ก็คือปุ่มลบนะครับ ตัวลบที่มันอยู่บนEnter อยู่บน backslash นะครับ อยู่บน backslash ไม่ใช่ space bar นะครับเพื่อนๆ space bar เนี่ยเป็นปุ่มยาวๆ ปุ่มยาวๆใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ แต่ว่า backspace เนี่ยมันจะอยู่ข้างบน backslash นะครับ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นมาตรฐานนะครับ มันจะมีให้เพื่อนๆหาปุ่ม enter แล้วก็ข้างบน enter เป็น backslash เป็น backslash แล้วก็ข้างบนเป็น backspace นะครับ backspace backspace ก็คือตัวลบนั่นเองครับ ตัวลบโอเคนะครับ ผมกด Windows ค้างไว้นะครับ วิธีใช้งานนะครับ กด Windows ค้างไว้ แล้วก็กด backspace
Favorite folders dialog. Favorite folders list list.
นะครับ ตอนนี้นะครับ กดครั้งแรกเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลย favorites folder list ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นลงยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่อ่านนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ว่างนะครับ เดี๋ยวเราลองแท็บสำรวจดูนะครับเพื่อนๆโอเค ผมแท็บไปครับ
Add folder button Alt plus A.
นะครับ add folder ตรงนี้ก็คือเพิ่มโฟลเดอร์ พื้นฐานนะครับ เพิ่มโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะใช้งานบ่อยๆนะครับ
Close button.
Close นะครับ ตรงนี้นะครับ close ก็คือปิดนะครับ
Favorite folders list list.
นะครับเห็นไหมครับ โอเค มันก็จะมีแค่นี้ ผม escape ออกไปนะครับ
Desktop list.
วิธีการเพิ่มโฟลเดอร์นะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยนะครับ สมมติว่าอย่างผมต้องการที่จะเพิ่มโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้ผมเราจะต้องไปอยู่ตรงโฟลเดอร์นั้นๆก่อนนะครับเนี่ยผมโฟลเดอร์ดาวน์โหลด
Pura 1 of 51.
จริงๆแล้วตัวแต่ละ user นะครับ มันจะมีอยู่ในถ้าใครไม่ตั้ง user ให้แสดงอยู่ใน desktop มันจะอยู่ใน Drive C อยู่ใน user อยู่ในเป็นชื่อเรา แล้วก็จะมีพวก Document พวกดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราเข้าไปแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันลึกมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมดึงออกมาไว้ที่ Desktop ตัว User แล้ว แล้วก็
Video, Pura 1 of 51.
เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ดาวน์โหลด
Pura.
ผมจะไป add ดาวน์โหลดนะ ครับ
Items view D, desktop D, document D, documents D, downloads column 10 10 of 26.
โอเคนะครับ
Folder is empty. Items view list. Yesterday grouping expanded. Might have messenger cut.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ การที่เราจะต้อง add โฟลเดอร์ใดๆ เราจะต้องไปอยู่โฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะเพิ่มไปไว้ในส่วนเสริมก่อนนะครับ พอได้โฟลเดอร์แล้วให้เราใช้ Windows Backspace ครับ กด Windows ค้างไว้แล้วก็ Backspace
Favorite folders dialog. Favorite folders list list.
นะครับ ตอนนี้หลังจากนั้นเราจะแท็บไปที่ Add หรือว่า Alt A ก็ได้นะครับเพื่อนๆผมจะใช้ในที่นี้ผมจะใช้ Alt A นะครับ
Favorite folders dialog. Enter a nickname for the folder edit selected downloads.
นะครับ enter nickname for the folder นะครับ ปกติเนี่ยมันจะดึงเอาชื่อโฟลเดอร์มาเป็นชื่อหลักนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเราสามารถลบออกได้เลย หรือเราจะใช้ชื่อโฟลเดอร์นั้นๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ชื่อโฟลเดอร์เลยนะครับ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนชื่อ ผมแท็บลงมาครับ
OK button.
นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่โอเค
Space. Favorite folders dialog. Favorite folders list list.
นะครับ โอเค ตอนนี้โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
Downloads.
ผมปิดออกไปเลยนะครับ
Items.
Alternate F4 เดี๋ยวผมจะลองใช้คีย์ลัดดูนะครับ
Desktop list.
ต่อไปเนี่ยเวลาที่ผมจะไปโฟลเดอร์ดาวน์โหลดทุกครั้งเนี่ย ผมจะต้องไปที่ไดรฟ์ C ไปที่ User ไปที่ชื่อเราไปที่ดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับ แต่หรือว่าไปที่ชื่อเราถ้าเราดึงออกมาไว้ในเดสก์ท็อปแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด แต่ตอนนี้ผมมีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตัวนั้นผมได้เพิ่มไว้ใน favorites แล้วนะครับ ผมก็จะใช้แค่คีย์ลัด
Favorite folders dialog.
นะครับ Windows Backspace นะครับ
Favorite folders list list. Downloads 1 of 1.
แล้วก็ มันจะดึงเอาตัวโฟลเดอร์ที่เราเพิ่มไว้นะครับขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ผม
Downloads list item focus selected 1 of 1.
เห็นไหม ครับมันจะมีดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่ตัวเดียว เวลาเลื่อนลูกศรขึ้นลงมันจะไม่อ่าน เราจะต้องใช้ NVDA tab นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เวลาเราจะใช้ก็เราก็ enter เข้าไปแค่นั้นเอง
Desk downloads. Downloads tab selected 1 of 1.
นะครับ
Items.
เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดตัว
Unigram. MyDebmis.
โฟลเดอร์ขึ้นมาให้
Desktop list.
โอเค เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มอีกสักโฟลเดอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ อยู่ใน D
Run dialog, type the name of a pro D, D. Local disk, D.
ดาวน์โหลดเหมือนกัน
Items view list, W. Downloads 19 of 93.
ตัวนี้ผมใช้เอาไว้ดาวน์โหลดพวกโปรแกรมพวกอะไรต่าง ๆนะครับ ผมเข้าไปในดาวน์โหลด
Items view list, Android.
แล้วก็ผมจะเพิ่มตัวนี้นะครับ ผมจะเพิ่มตัวนี้ ผมเข้าไปในโฟลเดอร์เสร็จแล้วผมจะใช้คำสั่ง Windows Backspace
Favorite folders dialog. Favorite folders list list. Downloads 1 of 1.
โอเค ตอนนี้มันมีอยู่แล้วดาวน์โหลด1โฟลเดอร์ที่ผมเพิ่มมาก่อนหน้านี้ อันนี้ผมจะพอ Windows Backspace เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งเมื่อกี้ครั้งแรกผมใช้คีย์ลัด RA อันนี้ผมจะใช้ลองแท็บดูนะครับ
Show paths in the list checkbox not checked Alt plus S.
เห็นไหมครับ มันจะมีเพิ่มมาละ เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ
Add folder button Alt plus A.
ตรงนี้นะครับ add folder นะครับ enter ไปเลย
Favorite folders dialog. Enter a nickname for the folder edit selected downloads.
นะครับ ตอนนี้เนี่ยครับมันจะเป็นดาวน์โหลดเหมือนกันเลยเพื่อนๆ อันแรกก็เป็นดาวน์โหลด อันที่ 2 ก็เป็นดาวน์โหลด ถ้าผมไม่ rename มันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลบออก
Blank.
เนี่ยนะครับ ผมลบออกแล้วก็ผมพิมพ์ใหม่นะครับ ผมพิมพ์ torrent แล้วกันนะครับ
T O R E N T S.
Torrent นะครับ ก็ตอนนี้ผมเอาไว้พวกดาวน์โหลดพวกโปรแกรมพวกอะไรต่างๆ ผมก็ rename ให้มันเป็น torrent เสร็จแล้วผมแท็บมา
OK button.
โอเค
Space. Favorite folders dialog.
นะครับกด space bar ไป
Favorite folders list list. Torrents 2 of 2.
นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาละ ต่อไปเนี่ย เวลาเราเลื่อนลูกศรขึ้นลงมันจะอ่านแล้วนะครับ
Downloads 1 of 2. Torrents 2 of 2.
นะครับ เห็นไหมครับ มันได้ละ ตอนนี้เรามี
Downloads 1 of 2.
favorite อยู่ที่
Torrents 2 of 2.
2 ตัวนะครับ ถ้าเราอยากเข้าตัวไหน เราก็ enter เข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม
Downloads.
escape ออกไปก่อน แล้วก็ Windows F4 ออกไปalternate
Desktop list.
F4 ออกไป เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในลึกเหมือนกัน
Video, Pura 1 of 51. Pura. Items view list. O. OneDrive row 2 column.
โอเค
Items view.
ตัวนี้ผมใช้ OneDrive อยู่นะครับ เวลาผมทำงานพวกอะไรต่างๆ มันก็จะมาเซฟในนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่ม OneDrive เข้าไปนะครับ ผมก็ไปที่ OneDrive นะครับ เข้าไปใน OneDrive แล้วก็ Windows Backspace
Favorite folders dialog. Favorite folders list list. Downloads 1 of 2.
นะครับ Windows Backspace เสร็จแล้วก็ Alt A
Favorite folders dialog. Enter a nickname for the folder edit selected OneDrive.
นะครับ Enter nickname for the folder นะครับ OneDrive เดี๋ยวผมลองเช็คดู
O 1 N E D R D
นะครับ โอเค
R I V E blank
OneDrive มันติดกันอยู่
O N E D R D 1 space
โอเค ผมก็จะเว้นวรรคสักหน่อย
OneDrive.
เวลาอ่าน เวลาสร้างไปแล้วมันจะอ่านมันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ โอเค ตัวนี้เว้น
Blank.
พวกการตั้งชื่อพวกอะไรต่างๆ เราวรรคได้นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมา
OK button. Space.
โอเค
Favorite folders dialog. Favorite folders list list. OneDrive 2 of 3.
นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี 3 ตัวละนะครับ 3 ตัวละ โอเค เดี๋ยวผมปิดออกไป Escape ออก
Personal.
ไปแล้วก็
Desktop list.
Windows F4 Alternate F4 ออกไปนะครับ เวลาตอนนี้ผมอยู่ใน Desktop นะครับเพื่อนๆ
Video. Hero 1. Program Manager.
ตอนนี้อยู่ใน Desktop เลยนะครับ เวลาจะใช้งานเพื่อนๆก็แค่Windows Backspace
Favorite folders dialog. Favorite folders list list. Downloads 1 of 3.
นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น list เราเลื่อนลูกศรขึ้นลง
OneDrive torrents 3 of OneDrive downloads 1 of 3.
ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ตรงโฟลเดอร์ไหน นั่นหมายความว่าการกระทำต่อไปเนี่ยครับ มันจะมีผลกับโฟลเดอร์นั้นๆ สมมติว่า
OneDrive 2 of 3.
ผมอยู่
Torrents 3 of 3.
โฟลเดอร์ที่ torrent นะครับ มันก็จะมีผลกับโฟลเดอร์ torrent นะครับ โอเค สมมุติว่าตอนนี้ไม่ใช่สมมุติละ ผมอยู่ที่โฟลเดอร์ torrent นะครับ เสร็จแล้วผมแท็บลงมา
Show paths in the list checkbox not checked Alt plus S.
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกัน
Add folder button Alt plus A.
add folder ก็คือเพิ่มนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Open folder button Alt plus O.
Open folder นะครับ ในกรณีที่เราอยู่โฟลเดอร์ไหน เราไม่ enter เราสามารถที่จะ alternate O ได้นะครับ alternate O มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ตัวนั้นให้
Rename button Alt plus N.
นะครับ ถ้าเราอยู่โฟลเดอร์ไหน ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง rn rn มาจาก name นะครับ name rename นะครับ แท็บลงมาครับ
Remove button Alt plus R.
Remove or r นะครับ ก็คือลบนะครับ สมมติว่าเราไม่อยากได้แล้วไอ้ตัวโฟลเดอร์เนี่ยเราไม่อยากเพิ่ม แล้วก็ไปอยู่โฟลเดอร์นั้นๆ แล้วก็ r นะครับ มันก็จะถามว่าต้องการลบไหม แล้วก็ยืนยันธรรมดาเลยนะครับ
Close button.
นะ close ก็คือปิดครับ
Favorite folders list list. Torrents 3 of 3.
โอเค มาเรียบร้อยละนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแท็บมา มันก็จะวนกลับมาที่เดิม โอเค เดี๋ยวผมอธิบายที่ผมค้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมแท็บลงมา
Show paths in the list checkbox not checked Alt plus S.
Show paths in the list นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ ตอนนี้มัน not check อยู่ เพื่อนๆ ลองสังเกตดูนะ ผมชิปแท็บขึ้นไป
Favorite folders list list. OneDrive 2 of 3. Downloads 1 of 3.
นะครับ เวลาผมเลื่อนลูกศรอ่านใน list ของโฟลเดอร์ที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ย
OneDrive 2 of Torrents 3 of 3.
มันก็จะอ่านแค่ชื่อใช่ไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คนะครับแท็บ
Show paths in the list checkbox not checked Alt plus S.
show paths In the list นะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเราเลือกไว้
Space. Checked. Favorite folders list.
มันต่อไปเนี่ยมันจะอ่านชื่อแล้วก็บอก path ให้ด้วยว่าโฟลเดอร์ตัวนั้นนะครับโฟลเดอร์ที่เราเพิ่มเข้ามามันอยู่
OneDrive. Add down.
ใน directory ไหนปลายทางมันคืออะไรนะครับ
OneDrive. Downloads. Address. C. Users 9 peer downloads 1 of 3.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าอย่างดาวน์โหลดเนี่ย มันจะอยู่ใน drive C user พีละดาวน์โหลดมันจะเป็นอย่างนั้นครับ
OneDrive. Address. C. Users 9 peer OneDrive 2 of 3.
โอเค เห็นไหมครับ user นายพีระวันได
Torrents. Address. D. Downloads 3 of 3.
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกอ่าน address ให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ ความชอบของแต่ละคนว่าต้องการตั้งค่าแบบไหน ใครจะให้มันอ่านตัวปลายทางนะครับ directory ด้วยก็ไปติ๊กถูก ใครไม่อยากให้อ่านก็ติ๊กออก
Show paths in the list checkbox checked Alt plus space. Favorite folders list list. Torrents 3 of 3.
นะครับ เห็นไหมครับ กลับมาเหมือนเดิมละ โอเคครับเพื่อนๆ
Desktop.
ประมาณนี้ผม escape ออกไปนะครับ ผม escape ออกไป ก็คิดว่าส่วนเสริมตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากมากเลยนะครับ โดยเฉพาะใครที่ทำงานหลายโฟลเดอร์ ใครที่ทำงานอยู่ใน directory ลึกๆ หรือใครที่ต้องการความคล่องตัวในการทำงานนะครับ ลองดาวน์โหลดแล้วก็นำไปใช้ดูนะครับ โอเคครับ ใครมีคำถาม ใครติดอะไรนะครับ สามารถที่จะส่งความคิดเห็นของท่านนะครับ มาพูดคุยมาทักทายกันผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามเข้ามาทำคลิปแล้วก็มาตอบคำถามเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็วันไหนช่วงไหนที่มันงานเยอะหน่อยก็อาจจะเงียบ <laughs> อาจจะหายไปบ้าง แต่ก็เดี๋ยวผมก็จะหาเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้เรียนรู้อยู่ตลอดนะครับ โอเค พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ